รวมของเล่นกุ๋งกิ๋งและต้นกล้าสุดน่ารักจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฟิวจะมารีวิวของเล่นกุ๋งกิ๋งและต้นกล้าเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยค่ะ ตัวนี้คือเซตเสริมสวยกุ๋งกิ๋งราคา 199 บาทค่ะ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะในเซตก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้ง ลิปสติกนะคะ ขวดน้ำหอม แล้วก็กิ๊บติดผม แล้วก็มีหวีนะคะมาให้ไปตรงนี้กดเล่นได้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่ชิ้นนี้นะคะ ต้นกล้าอยากเป็นหมอราคา 289 บาทค่ะ ไปดูข้างในกันเลยค่ะ ทุกคนดูสิเยอะมากเลยอุปกรณ์ในเซตนี้นะคะ ภายในเซตก็จะมีหูฟังแพทย์นะคะ เครื่องมือผ่าตัด วิตามิน ประหลอดวัดไข้นะคะ และที่สำคัญมีนี่เลยน้องต้นกล้าแถมมาให้ด้วยนะคะ เอาใจน้องๆที่ชื่นชอบในการทำอาหารกับเซตนี้เลยค่ะ กุ๋งกิ๋งอยากเป็นเชฟนะคะ ราคาเพียง 289 บาทเท่านั้นค่ะ โอ้ทุกคนดูสิวัสดุดีมากสีสันสดใส เราสามารถตัดพวกนี้มาเล่นได้นะคะทุกคน กุ๋งกิ๋งพร้อมทำอาหารแล้วค่ะ ภายในเซ็ตก็จะมีเตาแก๊ส กระทะ ไข่ดาวนะคะ หม้อและอุปกรณ์อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ มากันที่เซตสุดท้ายนะคะ กับกุ๋งกิ๋งต้นกล้าอาบน้ำแสนสนุกค่ะ เซตละ 199 บาทเท่านั้นนะคะ ในเซตนะคะก็จะมีอ่างอาบน้ำปลาวาฬนะคะ ยางบีบเป็ดน้อยแล้วก็อุปกรณ์อาบน้ำอีกมากมายเลยค่ะ ส่วนเซตของพี่กุ๋งกิ๋งนะคะ ก็มีอุปกรณ์เหมือนของน้องต้นกล้าเลยค่ะ ของเล่นกุ๋งกิ๋งและต้นกล้า 4 เซตที่พี่ฟิวรีวิวในวันนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ 7-Eleven หรือสั่งผ่าน App 7-Delivery ได้เลยนะคะทุกคน บ๊ายบาย